ผมนายวัชระกระแสฉัตรนะครับนายอำเภอบางปะอิน ในฐานะที่เป็น คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอบางปะอินนะครับ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญที่จะทำให้ สตรีได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน ดอกเบี้ยต่ำ เพื่อนำไปประกอบอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ เสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มสตรีเอง ซึ่ง คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานของกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอบางปะอินนั้น ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้เป็นไปตามนโยบายและแนวทางที่กำหนด โดยพิจารณา กลั่นกรองโครงการที่ สมาชิกขอรับการสนับสนุนงบประมาณประเภทเงินอุดหนุน และเงินทุนหมุนเวียน ตามความเหมาะสมของโครงการ ความสามารถของผู้เสนอโครงการ และความคุ้มค่าของงบประมาณที่ทางกลุ่มที่ได้รับนะครับ ซึ่งอนุกรรมการ ได้มีการจัดทำแผนงานการดำเนินงานที่ชัดเจน พร้อมทั้ง ให้คำแนะนำว่าการเสนอแผนงานแผนงานหรือโครงการนั้นเนี่ย ต้องสามารถดำเนินการไปได้เป็นไปได้และประสบความสำเร็จ ก็จะทำให้การดำเนินงานของ การดำเนินงานดังกล่าวสำเร็จตามเป้าหมายแผนงานตามแผนงานที่กำหนดและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสตรีเองครับ
สำนักงานเลขาคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบางปะอิน ตั้งอยู่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ด้านบริหารจัดการสำนักงาน มีสถานที่เป็นสัดส่วน สามารถรองรับและบริการสมาชิกได้เป็นอย่างดี มีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อความสะดวกในการค้นหาเอกสาร มีการจัดทำแผนการดำเนินงานและปฏิบัติตามแผนที่กำหนด สอง ด้านการเบิกจ่ายงบประมาณ งบบริหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบิกจ่ายจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหกศูนย์ ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ เบิกจ่ายจำนวน หนึ่งแสนห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าเก้า งบอุดหนุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบิกจ่ายจำนวน สามแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหกสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เบิกจ่ายจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดหกห้า งบทุนหมุนเวียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบิกได้จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เบิกจ่ายได้จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น บาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ สาม ด้านการบริหารจัดการหนี้ จัดทำทะเบียนลูกหนี้ให้เป็นปัจจุบัน มีการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามระดับอำเภอ เพื่อวางแผนการติดตามและแบ่งหน้าที่ในการติดตามลูกหนี้ ให้คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล และพัฒนากรประจำตำบล ช่วยติดตามกำกับดูแล ให้ลูกหนี้ชำระเงินตามกำหนด ใช้เครื่องมือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการบริหารจัดการหนี้ ให้ลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ เพื่อปรับลดอัตราดอกเบี้ยผิดนัด และการพักชำระหนี้ เพื่อไม่ให้เป็นหนี้ค้างชำระ จากการบริหารจัดการหนี้ของสำนักงานเลขา ปัจจุบันมีจำนวนลูกหนี้ หนึ่งร้อยสามสิบหก โครงการ จำนวน แปดล้านหกแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ด สตางค์ หนี้เกินกำหนดชำระ จำนวน แปดแสนแปดพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท ยี่สิบแปด สตางค์ คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดสามห้า ทำให้หนี้เกินกำหนดชำระอยู่ในเกณฑ์เป้าหมายที่กรมกำหนดไม่เกินร้อยละ ยี่สิบ สี่ ด้านการส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกกองทุน กลุ่มอาชีพ ส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายให้สมาชิกและกลุ่มอาชีพ ได้แก่การอบรม ให้ความรู้เรื่องการตลาด และการประชาสัมพันธ์ ให้นำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายในงานต่างๆ ที่ส่วนราชการจัดขึ้น เช่น ตลาดนัด ไทยช่วยไทย คนไทยยิ้มได้ งานมรดกโลก งานเห็ดตับเต่า และอื่นๆ คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง ให้คำแนะนำเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ แก่สมาชิก กลุ่มอาชีพ เช่น การแนะนำบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ การทำสติกเกอร์ ระบุชื่อที่อยู่ เบอร์โทร เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อ และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ การสร้างเครือข่ายกลุ่มอาชีพ โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการ และตั้งกลุ่มไลน์ เพื่อติดต่อประชาสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มอาชีพด้วยกัน การติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนในพื้นที่ ได้แก่ การลงพื้นที่เพื่อติดตามเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ให้คำแนะนำด้านการตลาด การพัฒนาผลิตภัณฑ์ แก่สมาชิก กลุ่มอาชีพ การลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ เรื่องติดตามหนี้ค้างชำระ การปรับโครงสร้างหนี้ การพักชำระหนี้ของสมาชิก ห้า การประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประชาสัมพันธ์ข้อมูล ข่าวสาร การรับสมาชิก การเสนอโครงการเงินอุดหนุน เงินทุนหมุนเวียน และการดำเนินงานกองทุน ผ่านการประชุม อบรม ทางไลน์ ทางเฟซบุ๊ก และเอกสารแผ่นพับ เพื่อให้สมาชิกและบุคคลทั่วไปได้ทราบ จำนวนสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดา เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสี่ คน ปัจจุบันมีสมาชิก สองหมื่นแปดพันสิบสอง คน จำนวนสมาชิกประเภทองค์กร เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สาม องค์กร ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งร้อยหกสิบสาม องค์กร ผลสำเร็จของการประชาสัมพันธ์ ทำให้การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอบางปะอิน เป็นไปตามแผนดำเนินงาน เป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หก งานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมให้สมาชิกปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่งเสริมให้สมาชิกคัดแยกขยะ และทำถังขยะเปียกไว้ใช้ในครัวเรือน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ รณรงค์เชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้สมาชิก แต่งกายด้วยผ้าไทย ผ้าไทยใส่ให้สนุก